กับวัฒนธรรมบริโภค ดูหนังดูละคร หาความสุขใส่ตัว เห็นไหม อยู่อยู่ก็ได้ดูบอลโลก ไม่ต้องซื้อกล่อง ใครซื้อไปก่อนเสียค่าโง่ ชาวนาก็ได้เงินค่าจำนำข้าวอย่างรวดเร็วทันใจ เป็นคนไทย ถือว่าเป็นโชคดี อยู่เฉยๆ เดี๋ยวดีเอง ไม่ต้องกระตือรือร้น แค่อยู่ในโอวาท แต่ละวันก็หาความสุขส่วนตัวกันไป นักวิชาการและปัญญาชนบางคนอ้างว่า ถ้าไปคัดค้านการรัฐประหารที่ได้เกิดขึ้นแล้ว ก็จะเป็นการเสียโอกาส เพราะเราควรต้องมองไปข้างหน้า ว่าจะพัฒนาไปในทิศทางใดได้บ้าง มีอะไรบ้างที่จะช่วยประเทศให้พัฒนาไปได้ ดีกว่าที่จะไปคิดว่า ควรหรือไม่ควรทำรัฐประหาร ทั้งทั้งที่การรัฐประหารแต่ละครั้ง ไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีต่อประเทศชาติเลย เหมือนการกลัดกระดุมเม็ดแรกผิด ก็จะผิดไปตลอด การรัฐประหารของคณะรักษาความสงบราบคาบแห่งชาติ และกระบวนการเตรียมสร้างสถานการณ์ปูทางสู่รัฐประหาร ที่กินเวลานานมาหลายเดือน ได้ทำให้ประเทศไทยถอยหลังเข้าคลอง เกิดความเสียหายอย่างมากมาย ต่อเศรษฐกิจของประเทศ เกียรติภูมิของชาติ ต่อโอกาสความก้าวหน้าของไทย ต่อความทุกข์ยากของประชาชนคนเล็กคนน้อย ที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ชีวิต รวมทั้งต่อความสูญเสียชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนในเหตุการณ์รุนแรงต่างๆ จนยากจะประเมินค่าได้ แม้ว่าคณะรักษาความสงบราบคาบแห่งชาติ จะประกาศให้มีธรรมนูญการปกครองชั่วคราว มีรัฐบาลชั่วคราว และต่อไปก็จะมีการเลือกตั้ง แต่มันเป็นรัฐธรรมนูญของคณะรัฐประหาร รัฐบาลที่ตั้งโดยคณะรัฐประหารก็คือคณะรัฐประหาร ซึ่งไม่เป็นที่ยอมรับจากนานาชาติที่เป็นประชาธิปไตย และก็คงต้องแย่กว่าฉบับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่มาจากรัฐประหาร ที่ให้มีสวสรรหาครึ่งหนึ่ง โดยคณะกรรมการสรรหาที่เป็นข้าราชการประจำฝ่ายตุลาการเป็นส่วนใหญ่ จอมพลประยุทธ์ธนรัตน์โอชา คือองค์รัฐาธิปัตย์พระองค์ใหม่ ระบบการศึกษาได้เป็นนกลไกในการหล่อหลอมความเป็นประชาชนที่จงรักภักดีและสร้างเจ้าหน้าที่ที่ทำงานรับใช้รัฐ ทั้งในนามรัฐสมญาสิทธิราชและรัฐประชาธิปไตยครึ่งใบ จนกระทั่งกลับมาสู่รัฐ ที่ยกเว้นประชาธิปไตย โดยอ้างการปฏิรูปประเทศให้สำเร็จเสร็จสิ้นก่อน เหมือนการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อย โดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เพื่อล้มระบอบประชาธิปไตยโดยสิ้นเชิง ยุติรัฐธรรมนูญ รัฐสภายุบพรรคการเมือง ยึดอำนาจการปกครองสถาปนาระเบียบใหม่สร้างกฎหมายธรรมนูญการปกครองแทนที่รัฐธรรมนูญ ใช้อำนาจบังคับบัญชาอย่างล้นฟ้าและน่าหวาดหวั่นด้วยมาตรา สิบเจ็ด ที่สั่งประหารชีวิตได้ โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการยุติธรรมใดๆแม้หลังจอมพลสฤษดิ์สิ้นลมหายใจไปในปี สองพันห้าร้อยหก จอมพลถนอมกิติขจร ที่สืบทอดอำนาจต่อมา ก็ยังคงแช่แข็งประชาธิปไตย มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึงยอมให้มีรัฐธรรมนูญ ยอมให้ตั้งพรรคการเมืองและเลือกตั้ง แม้ว่าคนไทย จะถูกลดฐานะจากพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยมาเป็นเพียงประชาชนผู้ไร้สิทธิทางการเมืองและการแสดงออกทางความคิดเห็น ในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลทหาร แต่ในอีกด้านหนึ่งพบว่า รัฐบาลเผด็จการได้เร่งการพัฒนาประเทศ โดยความร่วมมือจากเทคโนแครตผู้เชี่ยวชาญพร้อมกับเงินสนับสนุนก้อนใหญ่เพื่อต่อต้านคอมมิวนิสต์จากสหรัฐอเมริกา ภายใต้การโฆษณาคำขวัญของท่านผู้นำสฤษดิ์ที่ว่า น้ำไหลไฟสว่างทางดีมีงานทำ ทั้งโครงการระดับเมกะโปรเจกต์อย่างเขื่อนเจ้าพระยา โครงการสร้างทางหลวงและระบบสาธารณูปโภคก็เป็นโครงการที่รัฐบาลสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามได้วางไว้เช่นกัน พร้อมทั้งการโฆษณาปลูกฝังความเชื่อที่ว่า รัฐบาลเผด็จการที่มีอำนาจเต็มนั้น มีประโยชน์และส่งผลให้ประเทศเจริญก้าวหน้า อย่างที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งและนักการเมืองที่ดีแต่ทะเลาะกันและสร้างความขัดแย้งในสภา ไม่สามารถจะทำได้ รวมทั้ง การทำสงครามเย็น ต่อต้านคอมมิวนิสต์กับประเทศเพื่อนบ้าน การต่อสู้คดีเขาพระวิหาร การเพาะศัตรูร่วมกันขึ้นมาเป็นเป้า ของความเกลียดชัง กลายเป็นเชื้ออย่างดี ในการสร้างกระแสรักชาติขึ้นมา และความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว ที่ช่วยสนับสนุน การดำรงอยู่ ของรัฐเผด็จการทหาร ถือเป็นแบบฉบับ ของเผด็จการทหาร ที่ซื้อใจคน และเป็นที่ไว้วางใจได้ ของคนในสมัยนั้น ต้นแบบเช่นนี้ อาจเป็นแบบจำลองในฝัน ของคณะทหาร ที่หวังจะสร้างความเปลี่ยนแปลงของประเทศ ไปในทางที่ดีกว่า โดยใช้อำนาจของกองทัพ ที่ไม่คำนึงถึงวิธีการหรือหลักการประชาธิปไตย และความถูกต้องชอบธรรมใดๆจากการสร้างสถานการณ์ ให้ประเทศไทยเข้าสู่ตาจน ให้เกิดปัญหาที่ยุ่งยาก เกินกว่าจะแก้ไข ด้วยวิธีการประชาธิปไตยที่ให้สิทธิเสรีภาพแก่ประชาชนในการแก้ไขปัญหา โดยอ้างว่า มีความจำเป็น ที่จะต้องรวบอำนาจไว้ที่ผู้มีคุณธรรม และมีความสามารถสูงกว่า เพื่อนำไปสู่ การนับเริ่มต้นการพัฒนาประเทศใหม่อีกครั้ง เพื่อให้มีรัฐบาลที่เข้มแข็ง มีความสามารถ ไม่เอาผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่ตั้ง ซึ่งไม่สามารถทำได้ ในสถานการณ์ประชาธิปไตยปกติ แต่ก็ยังเหนียมอายที่จะยอมรับว่าต้องการจะอยู่ในสังคมเผด็จการในระยะยาว โดยเชื่อว่าเผด็จการทหารที่ดี จะเป็นผู้จัดการแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวง ข้อดีของรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่ง ทำให้ผู้คนตระหนักถึงสิทธิเสรีภาพมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักคิดนักเขียน นักวิชาการต่างๆรวมไปถึงนักการเมืองและผู้ที่ถูกบังคับ ให้ไปอยู่นิ่งๆในช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่งรวมถึงผู้คนทั้งหลาย ที่ต้องถูกปิดปากปิดหูปิดตา ห้ามแสดงออกในทางไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจของเผด็จการทหาร โดยเฉพาะ ผู้คนที่กำลังถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพ ด้วยหมายเรียกให้ไปรายงานตัวหรือถูกหมายจับเพราะไม่ไปรายงานตัว ถูกขังฟรีหรือขังลืม หรือต้องไปขึ้นศาลทหารเพราะไม่ยอมซีโรราบต่อคณะรัฐประหาร สอง ทำให้เราสามารถสรุปความจริงที่ว่าการรัฐประหารในประเทศไทย สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลา โดยมีการเตรียมการมาเป็นอย่างดีและเป็นระบบ เหมือนการต้อนหมูเข้าเล้าแล้วเชือดแบบเหนือเมฆ สาม ทำให้เรารู้ว่า บรรดาแกนนำทั้งหลายที่ปากดีหรือเก่งแต่ปากนั้น เมื่อถึงเวลาแล้ว ก็เป็นได้แค่พวกดีแต่พูดกันทั้งนั้น ทั้งทั้งที่บางคนแรกๆดูขึงขัง แต่ภายหลัง ถึงกับลงทุนไปปฏิญาณตนว่า จะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิต คุยโวว่า ถ้ายึดอำนาจเจอดีแน่จะมีสงครามประชาชน แต่ผู้นำเดินไปรายงานตัวอย่างสงบสันติอหิงสา ยอมแพ้อย่างง่ายดาย สี่ ทำให้รู้ว่าศาล ซึ่งได้ชื่อว่า เป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านกฎหมายอันเป็นที่สุดแล้ว ยังต้องขึ้นต่อคสช.ที่น่าสมเพชที่สุดก็คือ ศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ถูกยุบ แต่ไม่มีงานทำ เพราะไม่มีรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัย เลยนอนกินเงินเดือน ที่มาจากภาษีอากรของประชาชนฟรีๆ เดือนละเป็นแสนบาท รวมถึงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่เงียบเหมือนเป่าสากในขณะที่ประชาชนทั้งประเทศถูกกองทัพปล้นสิทธิเสรีภาพอย่างย่อยยับที่สุด ห้า ทำให้รู้ว่าทหารไทยนอกจากการรบแล้ว ยังเก่งในอีกหลายเรื่อง ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ อาทิเรื่องทางเศรษฐกิจ การส่งเสริมการลงทุน การรัฐวิสาหกิจ การกีฬา การปฏิรูปประเทศ การปรองดอง การแต่งเพลง การจัดการน้ำ การจัดการรถไฟรางคู่ การสร้างถนนเลียบแม่น้ำ การปราบปรามแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย แม้กระทั่ง การแก้ปัญหาวินมอเตอร์ไซค์และการขายลอตเตอรี่เกินราคาเป็นต้น เพราะคสช.มีอำนาจในการตัดสินใจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหมือนกษัตริย์ในระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์ของไทยแต่เดิมไม่ต่างจากรัฐบาลเผด็จการทหารฟาสซิสต์ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง การเมือง เป็นเรื่องของทหารเท่านั้น ประชาชนห้ามมายุ่งเด็ดขาด ทั้งๆ ทที่คนส่วนใหญ่ก็รู้กันดีว่า งาช้าง ไม่เคยงอกออกจากปากสุนัขฉันใด ประชาธิปไตยที่แท้จริง ไม่เคยงอกออกมาจากเผด็จการฉันนั้น เพราะประชาชนได้เห็นคณะรัฐประหารมาหลายครั้งหลายหน ที่ทำท่าจะมาแก้ปัญหาของประเทศให้หมด แต่ลงท้าย ก็เข้ามาโกงกิน โดยไม่มีการตรวจสอบ เป็นพวกรักชาติจนน้ำลายไหล ที่ผ่านมาฐานไทย มักถนัดหากินกับการซื้ออาวุธ รวมทั้งการสร้างความไม่สงบ และรวมหัวกันปล้นประเทศ เพื่อเสริมระบอบเผด็จการราชาธิปไตยให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นเท่านั้น ปัญหาของคณะรักษาความสงบราบคาบแห่งชาติ การรัฐประหารเป็นเรื่องง่าย แต่การรักษาอำนาจต่อจากนั้นเป็นเรื่องยาก กล่าวคือ หนึ่ง คณะรัฐประหารต้องบังคับใช้กฎหมายให้เป็นธรรม แต่เท่าที่ดูใครๆก็รู้ว่า คณะรัฐประหารก็เป็นได้แค่พวกโจรที่นัดกันมาปล้น ทั้งพรรคแมงสาบ ตุลาโกงและกองทัพไทยมันคือเครือข่ายของระบอบราชาธิปไตย ที่สมรู้ร่วมคิดกันมาวางแผนปล้นประเทศหาผลประโยชน์และกำชับอำนาจให้ระบอบเผด็จการคอกม้า นอกจากจะไม่ได้ความเป็นธรรมแล้ว ยังมีท่าทีจะเข้ามาหาเรื่องเล่นงานฝ่ายประชาธิปไตย รวมทั้ง การแต่งตั้งโยกย้ายเล่นพรรคเล่นพวกขนานใหญ่ชนิดล้างบางทุกหน่วยงานอย่างไม่เกรงใจใครทั้งสิ้น สอง การทำให้ต่างประเทศยอมรับเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะคณะรัฐประหาร ไม่มีความคิดประชาธิปไตย แต่เป็นพวกเผด็จการทหารที่ดักดานสมบูรณ์แบบ จึงทำได้แค่การแก้ตัวน้ำคุณๆและโฆษณาชวนเชื่อเหมือนเอากะลามาครอบประเทศเอาไว้ โดยมุ่งจำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกและการรับรู้ของประชาชน ขณะที่องค์กรขยะทั้งหลาย